นี่ค่ะ เดี๋ยว ให้เพื่อนๆดูก่อนค่ะ อืม อย่างลึกเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ ตัวนี้ไม่เอา นี่ค่ะ ป๊าด นี่ค่ะ โอ้ยต้นนี้ไม่เอาค่ะ เดี๋ยว เอาต้นนี้ <laughs> สวยเลือกได้ <laughs> นี่ เห็นบ่นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะนาก็ตั้งกล้องไว้ตรงโน้นเด้อจ้ะ นี่ สามสามหน่อสี่หน่อนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ อย่างงามนะคะเพื่อนๆค่ะ ดู นี่ ขอโชว์หน่อยค่ะ เห็นบ่นี่ค่ะ